ฮัลโหล ตอนนี้เรากำลังเดินไปที่ท่าเรือนะคะ ผ่าน Walking Street มาแล้ว โอ้ ทำไมมอไซค์เขารีบอย่างนั้นล่ะจ๊ะตัวเอง นี่ ดูท่าเรือนี่ น้ำใสมาก น้ำใสมาก เห็น เดี๋ยวเราจะ อ่า ไปขึ้นเรือกันนะคะ อยู่ไหนเดินดาวไป หนูรอตรงนี้ โอเค เท่านี้ก่อน เพราะว่า <laughs> ผู้ชายลืมโทรศัพท์ ด้านนู้นจะเป็นพัทยาซิตี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็คือจะเป็นท่าเรือ เดี๋ยวเราจะเดินไปสุดทางตรงนู้นที่เห็นเห็นหรือเปล่าที่มีเรือจอดอยู่นะคะ เจ้าหน้าที่แจ้งว่าวันนี้เรือหมดอยู่ตอนหกโมงครึ่ง หกโมงประมาณเนี้ย โอเค ถ้าไม่งั้นเดี๋ยวคงจะได้ เอ่อ ยังไง อาจจะได้นอนฝั่งนี้หรือเปล่า <laughs> ถ้าช้า หรือว่าถ้าไม่นั่นเราก็คงจะนั่งสปีดโบ๊ทไปนะจ๊ะ เออ สวยแล้วรวยเวอร์ว่างั้น โอเค เท่านี้ค่ะ บ๊ายบาย